สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับพินนะคะกับช่อง Walk by Pinnee วันนี้มันอยู่ที่ลอยริมเลค เทศกาลบอลลูน จำได้ปะใครดูช่องพินนะใครเป็น FC ช่องเป็นผู้เบาๆ คือมาเมื่อปีที่แล้วก็เป็นอย่างเงี้ย งานลอยกระทง ที่เมืองทองที่ริมทะเลสาบ ฟังงงสิไม่ใช่เขาเหมือนกับให้คนที่ยังดื่มด่ำกับบรรยากาศและเป็นทางเลือกหนึ่ง ก็คือการได้มาเที่ยวลอยกระทงที่หลังจากวันลอยกระทงแล้ว วันนี้ที่เป็นอยู่วันนี้คือวันที่6งานมียาวถึง9พฤศจิกายนนะ ชาวนนทบุรีชาวปากเกร็ดหรือคนที่อยู่ละแวกเมืองทองธานีมาเที่ยวได้ เนี่ยวันนี้อากาศดีมากลมโฟเลย โอ้นี่กำลังปล่อยบอลลูนอยู่นะกำลังทำบอลลูนอยู่อันนึงอะ เราพาไปดูบรรยากาศภายในงานก่อน เวทีตอนนี้เขากำลังร้องเพลง แนวเฉลิมพระเกียรตินะคะของพระพันปีอยู่นะ นี่ โอ้โหลมดีตัวกระต่ายตัวนั้นไงสวยเปล่า วันนี้ครับส่วนนี้ก็เป็นโซนที่เป็นโซนช้อปปิ้งให้เรามาซื้อหาเที่ยวเล่นสินค้ากัน นะครับ ช่วงนี้รู้เรามีคนละครึ่งช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแต่เงินในกระเป๋าและการเดินทางมันก็ต้องอาศัยมากกว่าคนละครึ่งก็แสดงว่าทุกคนก็ต้อง take action ออกมา
ห้อยบอลลูน
ถัดจากจุดที่จำหน่ายบอลลูนให้เขียนเนาะเขียนคำว่าบงพรในของเล่น100 เดียว โอ้ย ดูดิ100 เดียว ของน่าเล่นน่าอะไรมากเลยเราเดินดูก่อน อ๋อนี่เขามีค่ะถ้าคนมีพวงกุญแจ DIY สามารถทำได้ เนี่ยพวงกุญแจ DIY มีเทียนจงเทียนเจล เฮ้ยถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะ ฝนไม่ตกออกมาได้นี่ตกกุ้ง โอ้ ตกกุ้งอ่ะอ้วน ตกกุ้งเคยตกปะล่ะ
เคฟิต
ตกแล้วไปกินเหรอ ดูสิอ้วนช้อนปลา โอ้โห เฮ้ยมีซุ้มแบบซุ้มเป็นหนูตะเภาอ่ะ รู้สึกกุ๊กกิ๊กแต่ก่อนเคยเลี้ยงหนูตะเภานะ น่ารักมาก แต่ก่อนเคยเลี้ยงหนูตะเภาอ้วนตอนกุ๊กกิ๊กอ่ะ เฮ้ยน่ารัก มีสนามรถแข่ง เล็ก นี่ก็สวยนะคะตรงนี้อากาศดีมากวันนี้นะวันที่6นะ เราจะได้ไปแคร์ ได้แคร์ว่าวันนี้เขาจะบอกว่ามีคันแมกี คันแมกีตอนนี้ยังไม่มาเรามาเที่ยวก่อนเนาะ จิตรกรน้อยดูดิ วัวจิ๋วก็มา อุ๊ยนั่นน่ะนั่งตรงนั้นริมน้ำเย็นมาก ซื้อมานั่งทานตรงนี้ก็ได้ค่ะ เนาะ ตรงนั้นนั่งทานได้ แล้วมีสโปร ซื้ออะไรกินนะคะ มันจะอาจจะมันไม่ใช่งานแล้วไงอ้วน โซฮอต เอาปะล่ะ โอ้ดูกูแก่กินหนูแก่ก่อน ซื้อเลยไหมหรือเราเดินก่อน ดูกูแก่ดิ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีพัฒนาเว้ยเฮ้ย เหมือนแบรนด์ใหญ่อะนะอ้วนลงมาทำกันเยอะมาก นะอ้วนนะแบรนด์ใหญ่อะลงมาเล่นแบบ street food อะนี่สตรอเบอรี่เหรอคะอ๋อ ไป ม่อนอ้วน ชาเลมอนอ้วน ไป คือคุณก็มานั่ง food truck เอาก็ได้นะคะเนี่ยค่ะคุณมาชิม food truck เอาตรงนี้เนี่ย มี 3-4 คันตรงนี้ เป็นแหล่งรวมความจุดนี่นะ ผ่านไก่ตัวใหญ่มาเลยนะ ตรงนี้เหมือนนั่งริมเลคได้หมดอะ นั่งรายไปริมเลคก็นู่นเข้าร้านอาหาร นี่เป็นร้านอาหารเขา เว้ย อุ้ยหอมมากผัดปลาหมึก หอมมากผัดปลาหมึกตรงนี้โซนเป็นขายอาหาร เอาอะไรอะอ้วน คือชิคชิคคูคู ไม่น่ากินเนาะไก่ คือราคาเป็นออกแนว street food แบบ high-end หน่อยนะ <laughs> คือราคาแรงอ่ะนี่อ้วนไก่อะไรอะถูกย่างนะพี่ป่ะ นั่นอะ โอ้ อ๋อเหรอ เออใช่ <laughs> เออ โคบวยอโวอโว เดี๋ยวก่อน เท่าที่ยืนอยู่เห็นรับคนละครึ่งบ้างไหม <laughs> เออมีเสิร์ฟหมดคุณซื้อแล้วคุณก็ไปนั่งได้ดูดิ ว่าอันนี้แมงกะพรุนเฮ้ยแมงกะพรุนเอาแมงกะพรุนว่ะ ฮะรอนานเหรอ
อ้าว ดูก่อนดู
เรียกว่ามาเดิน survey เออฮะ มีทั้งหมดเดี๋ยว3 ซอย
กัน
เออ ลองกินแปลกๆบ้างอ้วน
มาเลยนะคะ
หรือลองเบียร์ซัปโปโรไปละ
มาเลยนะคะถ้าที่นั่งรับประทานอาหารอยู่นะคะลองแอบมองด้วย
โอ้นี่ เฮลบูบอย เออ
ก็คือความรู้สึกดีๆ นะคะ
นะครับของขายของมี เดิมนั้นส่วนของเป็นอะไร อ๋อเนี่ย เป็นเครื่องดื่มอ่ะอ้วน Infuse Vodka Soda เออ วอดก้าโซดา
แล้วก็
ไปทางนู้น
เสาร์อาทิตย์เจอกันค่ะหลังจากนี้ปีหน้าฟ้าใหม่อย่างไรไม่ทราบค่ะแต่ว่า
ตรงนั้นเป็นเหมือนงานคราฟต์ค่ะตรงกลาง
ลองชวน
แล้วก็มีเก๊กฮวยมีฟองให้เรานะหลายแบรนด์อยู่ เนี่ยเดือนหลายแบรนด์เลยจ้า
มากันเป็นกลุ่มเลยค่ะส่งตัวแทน
โอ้ยดูลมเย็นเลยตรงนั้นเป็นชาลาออกไปอ่ะ เป็นท่าน้ำ เพราะว่าเป็นท่าน้ำ
เพื่อนสาว5 คนก็ดูกับ
ไป
ฉะนั้นบอกแล้วนะคะอย่าถามว่าแม่ไหมนะคะถามว่าคิวว่างหรือเปล่า
อันนี้อะไรอ่ะผักเดินเข้ามาแต่ละคนมุมบางอันก็โหคนเยอะเลยคนเยอะว้าวอ่ะ เออ
มันเหมือนเป็นสติ๊กไว้กินเนี่ย
เป็นเหมือนกับเป็น แคนแบบบาร์ เขาขายอะไรอ่ะอุ้ย พิซซ่าเตาฟืนอยู่ข้างหลังนี่น่ากินอ่ะ ปราจีนบุรี เออ มาเดินดูมีคนซื้อแล้วก็นั่งทานได้นะ โอ้
อย่างเงี้ยพวกคราฟต์เบียร์ไงคราฟต์เบียร์หมดเลย
ใช่ครับ เอาไปงานคราฟต์เบียร์ ใส่ดื่มใส่เมาอะนะเส้นเนี้ยนะใส่ดื่มใส่เมา เออ ใช่ครับใส่ดื่มใส่เมาเสรีภาพในการเมา อ้วนโมจิครีมชีส หม่าล่าชาบูอันนี้มี บรรยากาศงานนี่มีเท่าที่เห็นนะแล้วตอนนั้นเดินของเขาไปดูริมเลคกันได้เรื่องบรรยากาศมีเท่านี้ค่ะ ใครสายเนี่ยใครสายมาเที่ยวเดินเย็นๆชิวๆสาธุคันเมกีแคนเมกีจะตกนะฝนอะแล้วก็ดูดิบรรยากาศดูดีมาก อยู่ใกล้เมืองทองอยู่ปากเกร็ดนนทบุรีมาเที่ยวกันได้นะถึงวันที่9พฤศจิกายนนี้นะคะ วันนี้ปินไปก่อนแล้วนะบ๊ายบายครับ